ห้องครัว สำหรับห้องครัว เอาไว้ๆ เนี่ย มีด้วยกัน
เอาขนาดไหน ไหน
นี่
ยาวขนาดไหน
โอ้ เอ็ดนายมาทำอะไร
เลย
เริ่มมีหม้อแล้ว
หาน็อต หาน็อตเนี่ย หาน็อตเนี่ย
นี่ก็ได้ที่แล้ว ได้ที่นะ บ่าวเฮียวได้ที่แล้ว กี่ขวดแล้วเนี่ย
ไหนครับ ทำไมเบอร์ไหน
พูดเยอะ
ยายเอา
นี่จะเตะ แล้วห้อย ห้อยแล้ว
ก็แถมกันไม่ใช่เจาะเลย
อะไรอ่ะ
เออ
เออ เริ่มมือห้องครัวแล้ว
ก็หาทำเนี่ย
ไม่ตามกว่าสองคนเล็กเนี่ย
ทีนี้ขึ้นจะหาทำ
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะ FC
นี่ มานะครับ เอาแต่สีดำอย่างเดียว
เอาเลือกแม่เลือก
นี่นะเขาได้แล้วนี่ คุณเอาไปเลยสามตัวเนี่ย
ที่ห้อย
เออ ดูดีแล้ว ดู
ที่หัวบน ที่หัวบน
ทำไม
โอ้ มันเป็นสแตน
มันอะไร มัน
เดี๋ยว
ที่ห้าหรือมันเป็นอะไร
สแตนเลสมันเจาะไม่เข้าเลย
แต่กี้เขา
เอาดอกเจาะเหล็ก ดอกยิงเหล็กอะ
เอายิงเหล็ก
ได้พี่
ส่งไว้ก่อนเลย ค่อยเอานี่
มันก็ได้ไหม
เออ
มันอันเค้กอยู่
เอาแล้วเอ็นดอกยิงเหล็กยิงก็ได้เหรอ
ไม่เข้าเลย ลองแล้ว
เดี๋ยว
ลองดูละ แต่ยังมือเนาะเนาะ
ไม่เข้า
แข็งเนาะ
นี่มันก็จำได้แข็งดี
สแตนเลสมันแข็งเลย
เอาดอกเจาะเหล็กป่ะ
ฮะ เส้นเหล็กมันแข็ง แข็งทำมันยิงไม่เข้าเนี่ย มันแข็งแต่เราเนี่ย
ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว
เออ นี่เริ่มในที่เริ่มดังกว่าสองคนเล็ก
ได้ที่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถูกค้อน เดี๋ยวไปถูกค้อนกันแน่
เดี๋ยวตีเองก็ยึงเบอร์แล้ว ก็ยึงเบอร์ ก็ยึงเบอร์ เอ้ย ซิโอกันเนี้ยไม่เบอร์
โอ้ย คือแม่กลัวความเนี่ย
ไปหาซื้อไข่มดแดงบอก ไข่มดแดงหายังก็ต้องบอกล่วงหน้าเนาะ ไปทำยังไงอะไรนกมันยังไงเข็มลงมดแดงนี่ หาซื้อไข่มดแดง มันไม่นึกอ่ะ
แทนไปเลยนุ้ย
เนี่ยแบบนี้เลยง่ายสุดแล้วนี่
เออ เอา
เอาแก้ปัญหา แก้ปัญหา
เออ เอา เออ
เอา ไหนแกกินก็ดูมันก็แป๊บเดียว
เอ้ย สนาย ผมเกิดอะไรได้สนาย ตาก็ตาจะยิงไง เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ดู ตีเราไป
เป็นเลดเหรอ
โอ้โห
ใคร ใคร
ไอ้เดี๋ยว หาดอกเจาะเจาะป่ะ
ฮะ
ดอกเจาะเจาะป่ะ
เอา มันส่งไว้ก่อน
มันเจาะไม่เข้าเหรอพี่บ่าว
ดอกเจาะเหล็กอะ
เออ
ใช่เปล่า
มันเจาะไม่เข้าเลย
เหรอ
เอา
อ่ะ ลองดิ ลองดู
นี่บ่
เออ ลองดู อ้าว บ้าจะเจาะมันเข้ามาไม่ใช่แล้วนี่
นะ เอาลองดู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลอง มันแข็ง
ปิดเนาะ ยังไงฮะ
ลอง เราเป็นลองดู เออ ไม่เหลือไม่เข้าอ่ะ
ไม่เชื่อนะ
ผมเชื่อ
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน สงสัยดอกของผมมันไม่ดีแล้วล่ะ
สมาก็มูดเยอะนะ
เออมันต้องเข้าถ้าไม่เข้าก็
บุญดิ
ลองก่อน
ลองดูก่อนโอ้ถ้าเจาะเข้า
หน้าจออยู่ตรงกลางเลย
นี่นะเดี๋ยวเจาะตรงนี้ก่อน
เออเอา
มันจะได้มีแรงกด
มันต้องเข้ามัน
คนไม่มีแรงเลยมันจะไม่
เบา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 ง่ายง่ายไม่เหลือไม่เข้าอ่ะบ้า
เข้าเลย
ไม่ใช่ไม่เข้าอ่ะ
เลย
เออเข้าอยู่ใหญ่
ไอ้สวยสวยไง
คนไม่มีแรงเลยมันจะมาเข้า
หักวันดอกหักเลย
ไม่ได้เลยนะอันนี้ดอก
ง่ายดอกมันคมหรือเปล่า
เอาแทงเลยลูกแทงเลยแทงหมดเลย
โอ้
แทงหม้อไม่ตั้งนี่เลย
ตอนนั้นเจาะแล้วก็แล้วเนาะ
มามา
เต้นอย่างเดียว
ง่ายแล้ว
ไม่เลือกเนาะพี่บ่าวโอ้พี่บ่าวน่าจะเอามาให้ไวกว่านี้หน่อย
เอาแทงแทงน่าจะนึกอยู่ตึงมันนะ
เนี่ยเออเริ่มดูเหมือนห้องครัวเลย
เริ่มเหมือนแล้วบอก
มีหม้อเข้ามาแล้วอ๋อ
ถ้าไม่เช้านี่มันไม่ใช่แต่
เออทำไมที่ถึงมันสบายแน่เลย
โอเค
นี่มันสบายเลยตอนที่เราถึงคมก็ง่ายดีหรอก
หารถอ่ะ
โอ้สุดท้ายเจาะเข้าเฉยเลยท่านโอ้พี่บ่าวน่าจะมา
มันไม่คม
เจาะไปครึ่งทางแล้ว
อีกนั่นตะเทมแน่เลยอีกนั่นตะมะอะไร
เออนี่นี่นี่มานี่
นั่นตะเทมเหรอวะ
เออนี่อะไรนี่ง่าย
นี่ พูดทำพูดอะไร
นี่นี่ข้าวนี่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 
อันเทมว่าอันตะแก
เอาเลือกน็อต
นั่งอ่ะน้องให้อัน
นี่
ไม่ใครนะ
เดี๋ยวหาให้
เดี๋ยวจะแบ่งอาหารให้เดี๋ยวกินตอนแรงเด้อไหน
ครับผม
ต้มปลานี่
ปลาอะไร
ปลาคอ
ปลาชอ
นี่นี่ฮะตะโร
หมา
ครูเอ๋
ต้มก็อิ่มเลย
โอ้ยโอ้ยนี่เดี๋ยว
เพิ่มหรือเปล่านี่
นะ
เจาะเพิ่มมั้ย
เออเจาะแล้วก็ยิงให้เลย
ยิงใหม่เนาะ
เออ
เอาใหม่เลยบอก
เอามาก็ได้
เอาใหม่ในนี้เลย
เออยิงเลยเออ เออ โอเคครับผมก็ดูเหมือนห้องครัวแล้วครับที
ก็นั่งสมานั่นน่ะติดเจ้าเลยนะไอ้เจ้าโอ้ย
ไอ้ไหนเป็นมาเป็นช่างเลยโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม รอครับรอ สวัสดีครับ